สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are you กันค่ะส่องคนรักที่เลิกกันไปแล้ว ห่างหายไป1วัน2วัน <laughs> ช่วงนี้ภารกิจเยอะเหลือเกิน ภารกิจการไปโรงพยาบาล เรามา อัปเดต ไม่ใช่อัปเดตมาส่องกันดูว่าคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วนั้นเขาสบายดีไหมมีโอกาสหวนคืนไหมจิตใจเขารู้สึกอย่างไรกับเรา มากันที่ธาตุสุดท้ายแล้วเหลือธาตุสุดท้ายท้ายสุดธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร เรามาดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อน ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันจ๊ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีพิจิก ราศีกุมภ์ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ราศีสิงห์ก็ได้ ที่ไม่ได้เอ่ยมาก็ได้นะจ๊ะ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกัน มันเหมือนมีความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมาต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัย แต่มันมีความหึงหวงอยู่ในนี้ ความหึงหวงและมันมีบุคคลที่สามไหม ความรักไม่ได้มีกันสองคนมันอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ มีความรักเขารักคุณนะดินนะอ่ะมาเรามาดูกัน ไพ่ใบแรกเลยคือ Six of Pentacles ค่ะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีใครบางคนที่ต้องการการช่วยเหลือการเติมเต็มการ support ใจก็ได้ เป็นการ support ใจ support เงิน support ความสุข support ความรู้สึก ก็ได้ คนที่คุณดิวด้วยนั้นอาจจะ เขาเป็นคนอาจจะหน้าตาดีบางคนมีชื่อมีเสียง ใครไปไหนใครก็รู้จักหรือตัวคุณเองก็ได้นะคะไพ่สลับกันได้ในการอ่าน อาจจะช่วยเหลือกันในด้านการงานเป็นหุ้นส่วนเป็น partner เป็นคนฮิวใจอะไรอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้ คุณค่อนข้างหึง หวงหรือคุณเป็นคนเก็บความรู้สึก คือบางทีในความรู้สึกของคุณน่ะ ดินเป็นคนที่รักที่ชอบ แต่อาจจะแสดงออกไม่เก่ง แสดงออกไม่เป็น หรือไม่ชอบแสดงออก รู้ในใจคนเดียวเอางี้ คือไม่ค่อยพูดน่ะ คุณจะเก็บความรู้สึกเก่งมาก คือไม่พูด จะรักก็ไม่พูด จะไม่รักก็ไม่พูด จะยังไงก็ไม่พูดอะนะ ประมาณอารมณ์แล้วใครจะรู้จ้ะ คุณก็เคยมีความสุขกับมันนะ ความรู้สึกเนี้ย มีความสุข ความรู้สึกที่คุณคิดว่าการมีใครคนนี้ทำให้คุณดูมีความสุขมากๆ บางคนเป็นหุ้นส่วนเป็น partner บางคนเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเริ่มเรียน เป็นเพื่อนร่วมงานได้ แต่มันไม่ได้มีกันสองคนไหมอะสามถ้วยเนี่ยมันอาจจะมองถึง third party ก็ได้ นะคะ ตอนนี้ในความรู้สึกของเขาเนี่ยนะเขา ลองถามว่ามันมีความสุขไหมในความสัมพันธ์มีค่ะ เพียงแต่ว่ามันเป็นสุขที่ไม่สุดน่ะ เป็นสุขที่รักฝ่ายเดียว เป็นสุขที่ทุ่มเทฝ่ายเดียวหรือเปล่า มันมีความน้อยอกน้อยใจในอารมณ์ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะ ห่างกันสักพักหนึ่งก็ได้ หรือว่าในคนบางคนเนี่ย ดิวกันเนี่ยมันเกิดอาการของคนที่ยังไม่รู้นิสัยใจคอ มันพัฒนาไปเร็วกระโดดข้ามขั้นไปเร็วมากเกินไปก็ได้นะจ๊ะ เขารักคุณนะถามว่าเขารักคุณไหมรักแต่ว่ารักที่เขาทบทวนยังไงยังไงคุณคือความสุขแต่ยังไงยังไง คุณอาจเราสองคนอาจจะไม่ได้คอมมิตกันก็ได้ บางคนรักทางไกลหรืออาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา เป็นรักของคนที่มีสถานะที่แตกต่างก็ได้นะ รักที่ไม่คู่ควรสถานะไม่คู่ควร <laughs> อารมณ์นั้นเลิกกันทำไมอ่ะ เลิกกันทำไม มันเหมือนกับมันมีความแตกต่างอาจจะรู้ทั้งรู้ว่าใครมีเจ้าของ เลิกกันทำไม เขามีเจ้าของแล้วใช่มีลูกสองคน มีหมาหนึ่งตัว เลิกกันทำไมเหรอ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายรอบ move on เป็นวงกลมเลยนะ แต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าความรักเนี้ยมันดูแล้ว ได้แต่มีความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ในบางอย่าง แต่ถ้ามองถึงอนาคตมันไม่ได้ มันไม่ได้ เลิกกันทำไมเหรอ เลิกกันเพราะเขาไม่เลือกเรา เราไม่เลือกเขา เลิกกันเพราะว่า เขาทิ้งคนเก่าไม่ได้ เลิกกันเพราะว่า รู้แล้วว่าสถานะตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่ มันเหมือนพอเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์จริง ๆ แล้วเรารู้ว่า เรามีสถานะแค่ตรงไหนอ่ะ เปิดเผยก็ไม่ได้ บอกใครก็ไม่ได้ เหมือนสถานะมันซ่อนเร้นปิดบัง ใครคนนึงไม่โสดละกันเอางี้ ใครคนนึงไม่โสด ใครคนนึงมีคนเก่าคาอยู่แล้วกัน ประมาณนั้น คุณอาจจะดีลกับกรกฎ ประมาณเหมือนว่าถึงจะอยู่ในความสัมพันธ์ยังไง จะอยู่ยังไง ความสัมพันธ์นี้ก็ไม่อาจเป็นจริงค่ะ เราไม่อาจครองคู่กันไปได้ครองคู่หรือว่าถ้าเราคบกันอ่ะคบกันได้ แต่ว่า มันไม่ได้เป็นการคบกันแบบสถานะที่เปิดเผยอะดิ มันเปิดเผยให้คนรับรู้ไม่ได้หรือเปล่า อารมณ์นั้นไหมคะ สถานะมันต้องปิดบังอะจริงๆ สถานะมันต้องปิดบัง หรือบางคนดีลกันในเรื่องของงานนะ หุ้นส่วน partner เจ้านายลูกน้องได้ เพื่อนร่วมงานก็ได้เหมือนกันโอเคไหมอ่ะ เด่นพฤษภกันย์มังกรเราไปส่องคนรักเก่า How are You ไหนไปส่องคันซิว่าคนที่เลิกไปแล้วเขาเป็นไงชีวิตเขาตอนนี้ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาอยากกลับมาหาคุณบ้างไหม ยังมีบุญมีวาสนากันไหม ควรรอหรือควรพอ อ่ะ มาดูกันสิส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ ชีวิตเขาเป็นไงตอนนี้ คนที่เลิกไปแล้ว บางคนเป็นเพื่อนเก่ายังอยู่ใน บางคนยังอยู่ในไลน์กลุ่มเดียวกันอยู่เลยกลุ่มเดียวกัน ยังเห็นกันในบนไทม์ไลน์บนโลกออนไลน์ ชีวิตเขาเหนื่อยนะ เขามีภาระที่แบกรับ เขามีงาน เขามีชีวิตที่เหนื่อย ชีวิตก็เหมือนทุกคนทั่วๆไปค่ะ ใช่ คนคนนี้คุณอาจจะดีลกับราศีพฤษภก็ได้ ภาระเขาเยอะนะ โอ้ The Empress เลยนะ เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ เขาไปเริ่มต้นใหม่ เขาโฟกัสงานนะช่วงนี้ โฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสความรัก โอ้ แม่เจ้า คนคนนี้ดูมีเสน่ห์นะ คนคนนี้ดูมีเสน่ห์ ดูฐานะดี ดูหน้าตาดี ดูมีเสน่ห์มากๆเลย เขาชีวิตเขาค่อนข้างเป็น The Empress นะ คนฐานะหน้าที่การงานดี มีพี่มีน้องรักพ่อแม่รักพี่รักน้อง เป็นคนออกแนวแนวหน้าตาดีเจ้าชู้เล็กๆ แต่ถ้าเขารักใครเขาก็รักจริงนะ ชีวิตเขาตอนนี้โฟกัสงาน โฟกัสเงินค่ะ โฟกัสงาน โฟกัสเงิน หรือก็อาจจะช่วงนี้มีความเจ็บป่วยบ้าง มีความเจ็บป่วยเข้ามา คนคนนี้ค่อนข้างมีใจที่แบบ เขาเรียกผิดชอบชั่วดีอ่ะ เป็นคนที่อิงศาสนาอิงธรรมะหน่อย มีขนบธรรมเนียมประเพณีอยู่ในใจ อะไรอย่างเงี้ย เขาเก่ง เป็นที่รักของคนในครอบครัว หรือเขาเป็นคนรักครอบครัวก็ได้นะ บางคนเป็น single mom single dad แม่ม่ายพ่อม่ายได้ นะจ๊ะ คือเขาเองเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยหนักแล้วก็เหนื่อยกับการทำงาน เหนื่อยกับภาระที่แบกรับ บางคนเป็นแม่ม่ายก็ได้มีลูกติดอย่างเงี้ย พ่อม่ายก็ได้มีลูกติดอย่างเงี้ย แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ The Devil โอ้แม่เจ้า คุณอาจจะดิวกับมังกร เขาเคยรู้สึกว่าคุณอาจจะดิวกับมีนพฤษภเขาอยู่กับครอบครัวนะตอนนี้ ครอบครัวอาจจะหมายถึงพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ <coughs> ครอบครัวคุณรู้จักกันไหม เขาคิดยังไงกับคุณ จริงๆในใจเขาไม่เคยลืมคุณหรอก ความรู้สึกที่มันไม่เคยลืม ความรู้สึกที่มันไม่ได้จางหายไปไหน ความรู้สึกที่มันยังตราตรึงอยู่ในใจ ยังฝันเห็นยังคิดถึง แต่ว่าเขาคิดว่ามันน่าจะ ตอนแรกเขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะเป็นครอบครัวหรือการเติมเต็มให้กับเขาได้ แต่พอมาอยู่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เขารู้สึกยังไง เขาไม่ไว้ใจคุณค่ะ เขาไม่เชื่อใจ และไม่ไว้ใจคุณ เราก็มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดีแล้วล่ะที่ได้หลุดพ้นน่ะ มันดีแล้วที่ได้หลุดพ้นไป judgment คือการถูกปลดปล่อย จริงๆการถูกปลดปล่อยเนี่ยบางคนเลิกกันไปนานแล้วแต่ก็ไม่เคยลืมกันละกันก็คิดถึงกันละกันด้วยความผูกพันที่เป็นกรรมเก่า แต่ก็ตัดใจได้นะเขาเป็นคนเข้มแข็งนะเขาเป็นคนเข้มแข็งทำอะไรคนเดียวอยู่คนเดียวได้ชีวิตเขาค่อนข้างผ่านอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นเขารักตัวเองเป็นเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียว เขาอยู่คนเดียวเขาก็มีความสุขดีนะ เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึง Six of Cups ใช่บางคนเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนยังอยู่ในกลุ่มกลุ่มเดียวกัน เขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะคิดถึงแต่ความคิดถึงของเขาเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ต้องไปจมปักอยู่กับอดีตอ่ะเข้าใจปะเขาเป็นคนที่แบบว่าสามารถเดินไปข้างหน้าได้ต่อให้ใจจะเจ็บปวดน่ะเขาไม่จมปักกับอะไรที่ทำให้เขาเศร้าหมองเขามีอนาคตเขามองไปข้างหน้าทั้งๆที่เขายังไม่เคยลืม เขาก็ไม่ได้เคยลืมคุณนะ มันอาจจะไอ้การไม่ลืมเนี่ยมันอาจจะเป็นความฝังใจในความเจ็บปวดก็ได้ความไม่ลืมเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดที่คุณทำมันอาจจะเป็นความเจ็บปวดที่คุณ ทำให้เขาทุกข์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เขาอยากกลับมาไหมคะ เขามีเสน่ห์มากนะเขาอยากกลับมาไหม ไม่อ่ะ เขาไม่อยากกลับมาแล้วค่ะใช่ คนนี้เป็นคนฉลาดเป็นคนมีไหวพริบมีเซนส์เป็นคนเก่งไม่อยากกลับค่ะ บางครั้งมีความรู้สึกถึงอารมณ์อะไรอาวรณ์คือใจเขาอะคือข้างนอกภายนอกเขาดูเข้มแข็งนะแต่ภายในเขาไม่ได้แข็งเหมือนท่าทีที่แสดงออกไปหรอก เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นนักพูดนักเขียนการทำงานที่ใช้จินตนาการมีความรับผิดชอบรักใครรักจริง เขาไม่อยากกลับมาแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเขาไม่เคยลืมนะเขาปล่อยให้ทุกอย่างไปตามบุญตามกรรมตามเวรตามวาสนาแต่ถามว่าเอาไหมไม่เอาอ่ะ หมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง Chariot Tower มันจบแล้วค่ะบุญวาสนานั้นน่ะใช่แต่ในความคือความสัมพันธ์มันจบนะความสัมพันธ์มันจบพยายามลืมพยายามไปข้างหน้าแต่ในใจที่ยังตกค้างความรู้สึกใจยังมีความตกค้างค่ะ อาจจะเป็นความลุ่มหลงก็ได้ไพ่ใบนั้นไพ่ใบนี้อาจจะเหมือนตอนที่เจอคุณน่ะเขาเรียกว่าวาดฝันความลุ่มหลงกิเลสตัณหามันพาไปหักห้ามใจไม่ได้กรรมเก่ามันมีแรงดึงดูดมหาศาลที่ทำให้คุณสองคนแบบดึงดูดเข้าหากันน่ะลักษณะแบบนั้นน่ะ ไม่ <coughs> ถามว่าหมดบุญหมดวาสนาไหมไปแล้วล่ะหมดแล้วล่ะค่ะหมดบุญหมดกรรมมากกว่าใช่ มีโอกาสไหมไม่น่าจะมีหรอกค่ะ ไม่น่าจะมีละของคุณเนี่ยดูเหมือนหมดบุญหมดวาสนาหมดกรรมซึ่งกันและกันมากกว่าหมดกรรมก็ต้องไปน่ะนะ อารมณ์ประมาณนั้น หรือเปล่า โอเคไหมควรรอหรือควรพอ เจ็ดดาบ ควรรอหรือควรพอ พอก็ได้ค่ะพอเถอะ ความรักมันมีไว้ในใจได้ใช่ถึงว่าจะไม่พอมันก็ไม่ได้เลือกนี่นา คุณอาจจะรู้สึกถึงความผูกพันความรักหรือคุณอาจจะรู้สึกถึงความรู้สึกว่าถ้าเกิดกลับมามันก็เหมือนเดิมนั่นแหละมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ความรักยังคงอยู่บางคนยิ่งไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ยิ่งห่างไกลก็เหมือนไกลห่างไปทุกทีทุกทีแล้ว ลักษณะแบบนั้น ควรพอแล้วค่ะพอเถอะให้เขาไปเริ่มต้นใหม่คุณก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณ เขาส่องคุณอยู่เหมือนกันนะคุณก็ส่องเขาอยู่เหมือนกันนะมีการส่องมันเหมือนจิตที่เชื่อมต่อ บางทีจิตวิญญาณของคนบางคนมันเชื่อมต่อซึ่งกันและกันอยู่ประมาณนี้ โอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับรัก ครั้งเก่าไพ่แนะนำบอก The Death จ้ะจบแล้วค่ะ The Death พิจิกนะราศีพฤศจิกราศีมิถุนอ่ะ ไพ่บอกว่า The Death แล้วก็ The Lover คุณสองคนน่ะแค่บุญวาสนาแค่บุญเก่ากรรมเก่าที่มาเจอกันอาจจะเป็นเพราะบุญเก่าเพราะกรรมเก่าเป็นได้แค่เพื่อนค่ะ ความรู้สึกของไพ่ใบนี้อาจจะมองว่าการเป็นเพื่อนกันบางคนสถานะของความเป็นเพื่อนดีกว่าสถานะของคนรัก เป็นคนรักไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรเป็นคนที่แบบโอเคเราก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปใช้ชีวิตต่างคนต่างมีความสุขหรือต่างคนต่างมีทางเลือกหรือทางเดินของตัวเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยเป็นได้แค่กัลยาณมิตรค่ะเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว บ่ได้แล้วเป็นอย่างอื่นบ่ได้แล้ว เป็นกัลยาณมิตรได้เพราะเป็นคนรักมันจะเจ็บเปล่าๆเพราะรักนี่มันไม่สมหวังรักที่คุณสองคนตัวคุณเองก็คิดไม่ได้คิดจะเลือกเขาตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดจะเลือกคุณอย่างนี้ก็ได้ ในลักษณะแบบนั้นมากกว่านะจ๊ะโอเคไหมอ่ะก็ขอให้เจอวิถีรักที่คุณต้องการวิถีชีวิตที่คุณอยากได้แล้วกันนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ